โชคดีที่ข้ามาทัน ศิษย์น้อง ท่านได้รับบาดเจ็บอะไรหรือไม่ ข้าประมาทเอง แผลเล็กน้อยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก ต้องขอบคุณหลินจือและคนอื่นๆ ที่ช่วยให้ข้ารอดได้มาจนถึงตอนนี้ ศิษย์พี่ ท่านพักผ่อนสักครู่เถอะ ศิษย์น้อง เจ้า ดูเหมือนว่าสุนัขบางตัวจะต้องโดนสั่งสอนให้เข็ดหลาบ เกิดอะไรขึ้น เจ้าหนุ่มนี่อยู่แค่ระดับแยกจิตวิญญาณชั้นแรกเท่านั้น แต่พลังออร่ากลับน่ากลัวยิ่งกว่าระดับแยกจิตวิญญาณขั้นสูงสุดเสียอีก มันมาแล้ว อาวุธชิ้นไหนบังอาจมาทำลายค่ายกลของนิกายข้า อะไรนะ ขาข้างไหนบังอาจมาเหยียบย่ำดินแดนของนิกายข้า ขาของข้า แล้วมือข้างไหนที่บังอาจทำร้ายศิษย์ร่วมนิกายของข้า มือของข้าอย่าเข้ามา โถ่เว้ย พลังที่เอาไว้ใช้ทำร้ายผู้อื่นเช่นนี้ มอบให้ข้าใช้จะเป็นไรไป วิชาอมตะกลืนฟ้า และแล้วผู้อาวุโสที่กระจอกงอกง่อยก็ได้ลงไปเฝ้ารากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อย ฮะคนผู้นี้แข็งแกร่งมากเขาเป็นปีศาจชัดๆหนีเร็ว ท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์
แม้แต่ชาวนาเฒ่าก็ยังไม่ใช่คู่มือของเที่ยวชวนผู้นี้ ข้าต้องรีบหนีแล้ว เจ้าจะไปไหน เป็นเจ้าสินะที่นำคนมาเอาชีวิตของศิษย์พี่ข้า งั้นก็จงชดใช้ด้วยชีวิต10 เท่าก็แล้วกัน คนคนนี้น่ากลัวเกินไปแล้ว ช่วยด้วย พวกเจ้าทุกคนที่นี่จะต้องตายเท่านั้น ต้องหนี ต้องรีบหาวิธีหนีโถ่เว้ยข้ากำลังจะถูกฆ่าตายจริงๆแล้ว เอ๊ะ องค์ชายแห่งอาณาจักรลงเหยียนผู้สูงศักดิ์คลานไปคลานมาเหมือนนอนเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ช่างน่าขันเสียจริง